นะแต่จะมีเสียงนะกำลังเริ่มแล้วนะ มันจะมีปัญหาอีกไหม ไม่ได้เหมือนเหมือนเดิม รหัสเล่นไม่ได้ แตะเพื่อลองใหม่ ทำไมลองลองลองดูของบุมนี่ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ ในนี่ อ้าวทำไมลองใหม่ทำไมในนี่ดูไม่ได้เนี่ย เนี่ยเขาบอกแตะเพื่อลองใหม่ ทำไมมันเล่นสดไม่ได้ล่ะคะ ได้ไหมเอ่ย อืม อีกรอบ แตะขึ้นไม่ได้ อืม แตะเพื่อลองใหม่ อืม แน่ใจว่าคุณต้องการเส้นสุด สิ้นสุดเนี่ยอ่ะ